สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูก้อยในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ ในคาบที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกไปแล้วใช่ไหมคะ ว่ามีอยู่ 4 ส่วนใช่ไหมคะ ส่วนที่ 1 ได้แก่เกสรเพศเมีย เป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุด ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นเองนะคะ ส่วนที่ 2 เกสรเพศผู้ เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอก มักมีอยู่หลายอัน ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ส่วนที่ 3 กลีบดอก เป็นส่วนที่มีสีสันสวยงามนั่นเองนะคะ และมีกลิ่นหอม เพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรนั่นเอง ซึ่งจะทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่ ส่วนที่ 4 กลีบเลี้ยงนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกสุด มักมีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอก ในขณะที่ยังตูมอยู่ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนั่นเองค่ะ สำหรับขั้นตอนในการปฏิสนธิของพืชดอกนะคะ ก็จะมีขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ละอองเรณูจะปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมียนั่นเองนะคะ สำหรับขั้นตอนที่ 2 ละอองเรณูก็จะงอกหลอดไปตามเกสรเพศเมียนั่นเองค่ะ และขั้นตอนที่ 3 นะคะ ละอองเรณูจะงอกเป็นหลอดยาวเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ จึงเกิดการปฏิสนธิขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการปฏิสนธิของพืชดอกนะคะ สำหรับขั้นตอนหลังจากการปฏิสนธิของพืชดอกนะคะ เราไปดูกันว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ หลังจากการปฏิสนธิยอดและก้านชูเกสรเพศเมียจะเหี่ยวลงนั่นเองนะคะ พวกกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียจะแห้งแล้วร่วงไป ส่วนรังไข่นะคะ และออวุลนะคะ ก็จะเจริญเติบโตต่อไปนั่นเองนะคะ โดยรังไข่จะเจริญกลายเป็นผล ส่วนผนังรังไข่ ก็จะเจริญเป็นเปลือกและเนื้อของผลไม้นั่นเองนะคะ และออวุ้นนะคะ จะเจริญเติบโตเป็นเมล็ดนั่นเอง ซึ่งภายในเมล็ดจะเก็บต้นอ่อนและเก็บสะสมอาหารไว้ภายใน เพื่อเกิดไปเป็นพืชต้นใหม่ต่อไปนั่นเองนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้เราเรียกว่าการติดผลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ จบไปแล้วสำหรับ วิดีโอนะคะ ต่อมาเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอกแต่ละชนิด จะมีวัฏจักรที่ คล้ายๆกันดังนี้นะคะ เรามาดู เมื่อนำเมล็ดไปปลูกใช่ไหมคะ จนมีสภาวะที่เหมาะสมสำหรับการงอกเมล็ดก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชต้นใหม่นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเมล็ดเริ่มงอกนะคะ เป็นต้นอ่อน รากจะเริ่มดูดน้ำได้ ลำต้นเล็กๆ มันก็จะเริ่มโผล่ขึ้นมาจากดินนั่นเองค่ะ และก็จะมีใบที่เริ่มจัดสร้างอาหารเองได้นะคะ 3. เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ต้นพืชจะเริ่มออกดอก ซึ่งดอกจะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ และ 4. เมื่อดอกได้รับการสืบพันธุ์ ก็จะออกผล ซึ่งผลจะมีเมล็ดอยู่ข้างในนั่นเองนะคะ เมื่อสภาพแวดล้อมมีความเหมาะสม พืชจะเกิดการหมุนเวียนเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอกใบเลี้ยงเดี่ยวกันนะคะ ต้นนี้ก็คือวัฏจักรชีวิตของมะพร้าวนั่นเอง จะมีวัฏจักรชีวิตประมาณ 4-6 ปีนะคะ เราไปดูกันค่ะ ต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่จนมีดอกใช่ไหมคะ เป็นไงคะ มันก็จะเกิดการผลิตเป็นผลและเมล็ดใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็จะงอกเป็นต้นใหม่ ก็คือเราเรียกว่าต้นอ่อนนั่นเอง แล้วก็เจริญเติบโตจนมีดอก มันก็จะหมุนเวียนเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้คือตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของมะพร้าวนะคะ ต่อมาตัวอย่างที่2เรามาดูตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชใบเลี้ยงคู่กันนะคะ ก็คือต้นมะม่วงนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีวัฏจักรชีวิตประมาณ 4-6 ปีนั่นเองค่ะ อันนี้คือต้นมะม่วง ต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะออกดอกใช่ไหมคะ หลังจากนั้นจะเกิดการปฏิสนธิจนได้ผลและเมล็ดนั่นเองนะคะ และก็จะงอกเป็นต้นใหม่ก็คือต้นอ่อนนั่นเอง และจะเจริญเติบโตเต็มที่จนมีดอก ก็จะเกิดการเป็นวัฏจักรหมุนเวียนไปแบบนี้นะคะ อันนี้ตัวอย่างของพืชดอกใบเลี้ยงคู่นั่นเองนะคะ ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอกใบเลี้ยงคู่เมื่อกี้เราดูไปแล้วเนาะ ต่อมาเราจะพาไปดูวิดีโอนะคะ